มา อ่ะโอเค ก็ วันนี้นะครับ หนังเนี่ยระหว่างไลฟ์เนี่ยพอดีมีคุณไอซ์นะครับในช่องแชทของเรานะครับถามเรื่อง อ่าด่านนี้ครับด่านที่สองก็คือ Dragon Follower เนี่ย ทำยังไงถึงได้กล่องกล่องราชาตอนที่ก่อนถึงห้องบอสนะครับแล้วเมื่อกี้เราลอง test กันเล่นๆปรากฏว่าได้นะ แต่ว่าไม่รู้จะชัวร์หรือเปล่า มันคือการตีดอกไม้ก่อนถึงห้องกล่องราชาทั้งหมด และเราจะได้กล่องมา จริงไม่จริงไม่รู้นะครับผมจะลอง test อีกครั้งหนึ่งด้วย เอส ที จี ที่เหลืออยู่นะครับ เอส ที จี มาศูนย์ว่ะ กินก่อน สุดท้ายก็ต้องกิน เอส ที จี ก่อน อ่าผมยอมเสีย เอส ที จี เลยกินเลยนะครับ อ่าลองดูนะครับว่าจะได้ไหม นะ โอเค เราลอง ลองเข้าไปดูนะว่าได้ไหม อ่าผมจะใช้ใช้ step เดิมแบบรอบเมื่อกี้นี้ที่ได้กล่องราชานะครับเห็นไหมครับมันจะมีดอกไม้อยู่รอบๆพวกเนี้ย เนี่ย เราจะเคลียร์ดอกไม้ทั้งหมด ที่เจอตามทางทั้งหมดเลย ไม่ให้เหลือสักอันนะครับ อ่าถ้าเกิดมันได้จริงๆแสดงว่าทฤษฎีนี้ น่าจะผ่าน แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยแสดงว่าต้องไปหาทฤษฎีอื่น นะครับนอกจากดอกไม้เนี่ย ผมจะตี object ทิ้งทั้งหมดเลยเพราะรอบที่แล้วเมื่อกี้นี้ก็ object ผมตีเกลี้ยงเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกระถาง กล่องทุกอย่างเปิดทุกอย่างนะครับ กระถางทุกกระถาง เคลียร์ให้หมดนะครับเนี่ย object ทุกอย่างที่มัน วางวางอยู่เนี่ยเคลียร์ให้หมดเลย อ่าผมเคลียร์ไปหมดแล้วอ่า object เคลียร์หมดแล้ว ดอกไม้ตีหมดแล้ว อ่า ไปต่อ <laughs> ถ้าใช่ก็ใช่เลยถ้าไม่ใช่ก็เดี๋ยวไปหากันใหม่นะครับ โอเคอ่ะตีไปเรื่อยๆเนี่ยในห้องนี้ก็มีเหมือนกัน มีเหมือนกันอันนี้ ห้องนี้ก็เคลียร์ให้หมดนะเนี่ยเนี่ยพวกดอกไม้สีเขียวพวกนี้ครับ ผมยังเดาว่าเป็นพวกนี้อยู่นะ ไม่รู้ถูกผิดไม่รู้นะครับ ถูกผิดไม่รู้แต่ถ้าได้ขึ้นมาผมว่าน่าจะใช่แหละ ถ้าใช่คือทุกคนทำตามมันต้องได้ อ่ะลอง เก็บทุก object นะกระถางตีหมดทุกอย่างตีหมด โอเคเคลียร์ ห้องแรกกับห้องนี้เคลียร์แล้ว ต่อไปห้องต่อไปห้องต่อไปก็มีเหมือนกันครับมี object เหมือนกัน มาดูกันนะ ลองนะครับ เนี่ยมีดอกไม้อยู่สองอันนี้ครับ เคลียร์ไปเลย อ่าโอเค เคลียร์ให้หมดครับมีกระทงกระถางตีให้หมดครับ ซึ่งมันอาจจะไม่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 เกี่ยวก็ได้แต่ตีให้หมดนะครับ ฝั่งนู้นก็น่าจะไม่มีดอกไม้แล้วไม่มีแล้ว นะ มีห้องนี้อีก โอเค ห้องนี้ก็มีดอกไม้เหมือนกันอ่ะเราจะเคลียร์ให้หมด ให้เกลี้ยงเลย อย่างรอบที่แล้วเนี่ยผมเคลียร์ monster หมดถึง บางทีผมเคลียร์ monster หมดค่อยเคลียร์ดอกไม้นะ แต่รอบนี้ผมจะเคลียร์ดอกไม้ให้หมด หมดเลย ไม่รู้ว่ามันได้ไม่ได้ไม่รู้ครับ มาลองกันนะ มา test กันนะ อ่ะผมเคลียร์ดอกไม้หมดแล้ว เคลียร์ object น่าจะหมดแล้วตรงกระถางมีไหม ไม่มีนะ อ่า เก็บไม้หมดปั๊บปุ๊บ เจอครับ ได้กล่องแล้ว เอาว่ะ
ของแท้
รอบเดียว จบว่ะ
ของแท้ <chuckles>
ของแท้ว่ะ <laughs> ได้จริงว่ะโอเคแสดงว่าทฤษฎีนี้ที่เราเดากันเมื่อกี้นี้ถูกต้องทั้งหมดตั้งแต่เริ่มนะครับ
โอเค
โอ้โห จบครับ เรียบร้อย โอเค ก็หวังว่า หวังว่าคลิปนี้ที่อัดในตอนไลฟ์นะ เวลานี้นะครับ จะได้ on air นะครับ หลังจากปิดไลฟ์นะ <laughs> โอเค
<chuckles>
ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับ คนที่ดูคลิปนี้ในอนาคตนะฮะ ก็ พบกันใหม่คราวหน้านะครับ ถ้าเกิดมีอะไรดีๆ ก็จะมาบอกกันแบบนี้นะครับ โอเค ผมปิดกดปิดคลิปก่อนนะ